ก้อยด้วย ชึบเช็ดเค ไลฟ์กันจะเริ่ม แป๊บหนึ่งสายชาร์จอยู่ไหนไปหยิบสายชาร์จให้หน่อยดิ
เซลล์ เซลกลับ
ใครแซววะดิ เช็ดเป็ด
เซลกลับตี 3ตี 4แล้วจะไม่หลับ
อ๋อมาแล้วไลฟ์สดมาแล้วสวัสดีคนดู ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน แป๊บหนึ่ง ขอ เสียบสายชาร์จแบตก่อน ลืมชาร์จแบตก่อนขึ้นไลฟ์ ปึ๊บเนี่ยมีเสียงพัดลมนิดหนึ่ง หวานเจี๊ยบ มา เราไลฟ์ ได้30 วินาทีอะ ตอนนี้คนดูจำนวน 7 ล้านคนทั่วโลก มโนเองนะ ไม่ได้ไลฟ์นานเลย ว้าวตอนนี้ไม่มีคนดูแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ เราจะเล่นโลกไหนดีนี่ไงโลกนี้ไงที่เราเคยเล่นในไลฟ์ตอนนู้นเลยอะ โอ้ยยังไม่มีคนดูไม่รู้จะคุยกับใครคุยกับอดีตกัน
เซลล์เซลล์รอบตึก
ไปเซลใครรอบดึก
รอบตึกรอบตึกไม่ใช่รอบดึก
ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีคนดูอยู่ไหม ถ้ามีอยู่ก็ พิมพ์ความไม่ทักทายผมทีผม เหงา ได้ยินเสียงเมื่อกี้ใช่ไหม เสียงเคี้ยวน้ำแข็งกรอบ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 เลย นี่คือฟาร์มเบอร์รี่ ใต้พื้นที่อาณาเขต ระดับโฮคาเงะกาเซกุ ชึบชึบชึบ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้นิดหนึ่ง คือจะเอาเบอร์รี่มาทำเป็น ฟาร์มมาเนาะเราก็เลยต้องเก็บแบบเก็บอาหารอะไรนิดนึงอ่ะ เพราะผมว่าผมจะนั่งหลัวนั่งขุด หินใต้ดินสักพักใหญ่เลย
ขายนาฬิกาค่ะ
ชึบ กินนี้ก่อน ไม่มีคนดูสักคน ใช่ขุดข้างๆเว้ยเมื่อกี้เสียงอะไร
ขายนาฬิกาค่ะพี่
นั่นที่ขายอะไรขายนาฬิกาตุดมึง
ขายนาฬิกากาก
ชึบ แล้วหนึ่งอะ แสงอ๋อลืมปรับแสง ว่าแล้วมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย ชึบขุดตรงนี้
พี่คะมีลิฟต์รายการ
ชึบ ฮัลโหลคนดูฮัลโหลโว เดี๋ยวไลฟ์นี้จบ 4:30 ยาวๆยังไงก็ต้องมีคนเข้ามาดูบ้างแหละอย่างน้อยเขาก็ต้องหลงทางเข้ามาดู แป๊บหนึ่ง เราก็ขุดก่อน
เลย รอบตึกมานาน
บางทีเปลี่ยนหมุนฝั่งโทรศัพท์มันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ชึบ
หนูข้อมือเล็กมากๆเลย
โอเคตังเก ช่วงนี้คนเอาเวลาไปนั่งดูสงครามส่งด่วนหมดแล้วไม่มีใครนั่งดูหรอก บางคนอาจจะดูจบไปแล้วก็ได้เช่นเรา ดูจบไปหลังจากที่หนังปล่อยมา1วัน ดูทุกมุมทันทุกมีม อะไรเนี่ย ITIP พี่มิงอ๋อพี่มิงตอนนู้น เขาได้ออกไปจากที่นี่แล้ว โคตรเศร้าอ่ะพี่มิงตาย ตายตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ผมไม่อายุวันตังน้องเอ้ยที่นัง
พี่คะ พี่คะเชื่อไหม
เออไม่เชื่อครับขี้โม้ คนดูเราไปไหนกันหมดวันนี้ก็วันอาทิตย์นะเนี่ย เขาน่าจะไปเที่ยวพักผ่อน อะไรมั่งคง น่าจะเบื่อ กันเฉยๆเบื่อทั้งครูที่โรงเรียนเบื่อทั้งเราด้วยแหละเลยไม่เข้ามาดู อุ้ยมีเหล็กอยู่ตั้ง15อันทำไมไม่เก็บ รู้สึกมาคุยกับตัวเองมาคุยคนเดียว ชื่อ บางทีอยู่กับตัวเองมันก็น่าเบื่อไง เดี๋ยวไปขุดหินต่อก่อนแป๊บหนึ่ง เอานี่มาเก็บของในหีบ ดูหินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรา ก็นำหินมาหมดซอยมาเนี่ย เรามีแครอทตั้ง1กองจากตอนไหนอ๋อตอนไปไล่ล่าหาเบอร์รี่ แม่ตอนนู้นก็จะเจอเบอร์รี่ได้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอขุดตรงนี้หน่อย บางทีบางครั้งมันก็มืดนะเนี่ย ใช่ไหมไลฟ์มาจะ5นาทียังไม่มีคนดูสักคน เนี่ย
มีเกเฟยมีเก
มีเกย์นาดีชอบดูเกย์
มีเกเฟยมีเกวะ
นา
มีเกเฟยมีเกอาชิเปนาพิชิเปนะ
ดีชอบดูเกย์
เออเซนเดอร์ดังกิเกกิเก
อารมณ์เหมือนตั้งอาณานิคมใต้ดินอะ ต้องขาย
หนูจะดูเกพี่แทนจะดูเก
ไลไม่รู้หรอกว่าเนี่ย เธอน่าจะดูเกย์เกมีเกมีที
หนูจะดูเกนะดูเกนะ
จะดูก็ดูไปไม่มีใครว่าดีหรอกไอ้เถิกน้อยถึงนาดีไม่ขอพี่แฮนนาดีก็ไปดูอยู่แล้วเกย์
ปีชีเปนะ
พี่เห็นจะยึดโทรศัพท์นาดี <laughs> นาดีไม่นั่ง เลิกพูดถึงเกย์ พี่เห็นจะยึดโทรศัพท์นาดีในการที่พังโทรศัพท์นาดีทิ้งไงจะได้ไม่ต้องอยู่ในครอบครองของพี่แทน
หนูเล่นนาฬิกา
แล้วพี่ยังจะยึดนาฬิกานาดีด้วย ยึดด้วยยังไงรู้ไหม ยึดด้วยการคืนให้นาดีแล้วก็ให้นาดีทรมานกับการที่นาฬิกาไม่มีอะไรให้นาดีเล่น อะไร
มีให้เล่นเยอะเลยแหละ
แต่ให้ไม่มีโทรศัพท์เชื่อมต่อจะเชื่อมยังไง
มีให้เล่นเยอะเลยบอกไม่มีโทรศัพท์เล่นต่อเนี่ย
งั้นยึดโทรศัพท์แล้วดีกว่านาฬิกาไปเล่น1วันนะ
ไม่เอาอะน่าเบื่อตาย
อ๋อ นี่ตูดหมึกเนี่ย แป๊บนึงนะไลฟ์มา5 ทีอะยังไม่มีคนดูกินน้ำอะไรกัน อ้าวกินน้ำ1ทีคนดูเข้ามาเลย1คน เหลือจะเชื่อสวัสดีครับผม โอเคสวัสดีครับผมฮัลโหล ขอบคุณที่หลงเข้ามาดู แล้วก็ผมมาไลฟ์สดแล้วไลฟ์ได้6 นาทีอะไม่มีคนเข้ามาดูเลยคุณคือคนแรก คุณควรดีใจอะ เย่
พี่แฮมเขียนคำว่าพี่แคนไว้ที่นาฬิกา
อิชิปิชิปิชับปะชับป้า อะไรนั่นเอง โอเค คือผมกำลังขุดหินอยู่ ใต้ดินแล้วก็มีของเล่นใหม่ ด้วยเนี่ยเอาไปเลย สงสัยต้อนรับเขาไม่ดีเท่าไหร่ อะไรเขาชอบเป็น introvert อยู่ในมุมมืด Darth Vader อย่างเงี้ย ชื่อ ขุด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  ถึงไม่มีคนดูเราก็จะทำ เพราะว่าเรามันบ้า โอเค แล้วก็เผานิดหนึ่ง ไอ้ตรงบนนี้มันไม่มีอะไร ชึบแป๊บนึงนะเอาไว้ข้างๆอย่างเงี้ย แล้วก็มันไม่ใช่เกาะ จะคาบเกาะมาทำไมเราต้องมีเหล็กให้ครบเกาะเราต้องมีเหล็กให้ครบก่อน ให้ครบ โอเคนามสกุลเป็นคุณ ตอนที่มันลุย ตอนนี้เบอร์รี่จำนวนเพียงพอต่อการกินของเราแล้ว ไม่จำเป็นที่เราต้องมีเบอร์รี่เพิ่ม ชึบ อึบ เราต้องเว้นไว้แบบนี้ มันมีป้าย RIP พี่มิงอยู่อะ เราไม่อยากขุดสิ่งที่พี่แกสร้างไว้ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์โบราณเมื่อ5 ล้านปีที่แล้วนะ ว้าว โอเคขุดตรงนี้ ชิวๆคนดูทำเรื่อยๆชึบ คือขุดไปเรื่อยๆแหละ ชึบ ตอนนี้เรามีหินจำนวน1กองกับอีกเศษอีกนิดหน่อย สวัสดีคนดู1คนด้วยครับผม เรามาขุดหินข้างใต้เหมือนกัน
อะไรวะอะไรหมดเวลา 1 นาที
สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้อะไรของอดีตตูดหมึก โอเค เมื่อกี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆ แต่ก็อย่าไปเครียดอย่าไปใส่ใจครับ เรามา ขุดหินกันต่อ คือผมตั้งอาณานิคมใต้ดินไว้มีเบอร์รี่หีบ แล้วก็โต๊ะคราฟเตาเผา แล้วก็มีป้าย RIP พี่มิงที่เล่นกับเราเมื่อตอน 2-3 ไลฟ์ที่แล้ว แล้วแม่งก็ออกไปแล้วเนี่ยเหมือนแม่งแค่อยากรู้เฉยๆอะ อะไรตะดึงตะดึง
มีคนโทรมา
พอแนะนำครบหมดแล้วเขาก็ไปเลย อะไรวะ เอาไม่สนใจแม่งแล้วคนดูกูนั่งเล่นอย่างนี้แหละ เข้ามาไม่ทักทายด้วยไอ้เหี้ยมึงต้องพิมพ์ทักทายกูอย่างนี้ไหม เป็นอะไรไม่รู้ทักทายคนดูแล้วคนดูหนีออกไปเลยเขาเป็นดาร์คเวเดอร์เขาไม่ชอบการ พูดคุยสังสรรค์นะ
มีคนโทรมา
เขาอยากเป็นแบบ เทพในเงาอะไรอย่างงี้อ่ะ ไรฟ้า เดี๋ยวขุดอย่างนี้ต่อก็ได้ เราขุดไปเรื่อยๆแล้วเรามันน่าเบื่อตอนพูดเรามันดูไม่หนุกไม่นาน เขาออกหนีหมดเลยอ่ะหนีออกหมดเลย หรือต้องบูทไมค์เหมือนไลฟ์ที่แล้ว แบบว่าดูฟูอย่างนี้อ่ะ มันต้องบูทไมค์เปล่า คนชอบบูทไมค์ คือเรากดตรงนี้ นั่นที่คิดว่าเสียงนาฬิกาปลุกไม่ได้จะทำอะไรนะ
ไม่ใช่นาฬิกาปลุก
นั่นที่จะก่อกวนไลฟ์พี่เห็นเพื่ออะไรเนี่ย
หนูไม่ได้กด
ครับ
ไม่ให้ตังค์ไว้เรื่องว่ะ
เหลือ490
ให้ป้า200
ครับ ครับ
กดไม่แล้ว
ครับ
หนูไม่ได้ก่อกวนอะไรพี่เลยนะคะ
นั่นดีมานั่งเอานาฬิกานั่งตื้อดึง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 มันไม่ก่อกวนใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคงั้นวันหลังนาดีถ่ายคลิปหรือนาดีนั่งเขียนนิยายเกย์พี่เฮงก็จะไปนั่งเปิดตังเกของลุยเจียให้นาดีฟัง
ไม่เอาอ่ะ
นั่นแหละ
น่าเบื่อแบบ
มันก็น่าเบื่อไหมพี่เฮงต้องมานั่งฟังตื้อดึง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 ของนาดีเนี่ย
หนูก็มือเล็กมากมาก
เดี๋ยวเตะตูดแม่งไงตูดมึก
ไม่ทำอะไรเลยเล็กแบบสุด
โอเค
เลยสนใจ
ตอนนี้พี่เห็นไลฟ์อยู่แต่ตอนนี้ไม่มีคนดู แล้วพี่เห็นก็สามารถปล่อยจอยได้แป๊บหนึ่งแล้วไปจักรจีได้ดีนะ
ไม่เอา
ถ้าดีไม่อยากโดนจักรจี
ไม่ต้องยุ่ง
ก็อยู่เงียบๆนิ่งๆไป แล้วก็แค่ไม่ต้องส่งเสียงรบกวน โอเคขุดต่อ เจอเหล็กอีกแล้วเย่ รู้สึกว่า11นาทีนี้เป็น11นาทีที่ว่างเปล่ามากเลย เพราะว่ามันไม่มีใครเข้ามาดูเลย ไอ้ฮิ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  เราขุดต่อ
เล่นเกมกันนานแค่ไหนก็ไม่รู้
ชึบ ตรงนี้เราก็ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปแบบไร้จุดหมายไร้เป้าหมาย ชึบ คือขุดแค่อยากได้เหล็กเฉยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตรงนี้ทองแดง ไม่รู้ว่าทองแดงไปทำอะไรได้เอาไปทำสายล่อฟ้า ตอนนี้ปาไป 11 นาที 30 กว่าวิอะ ชึบ หินในตัวก็มีเยอะอยู่นะ ถ้าเรียงเป็นลำดับขั้น อ๋อ ค้าง โอ๊ย ไม่ใช่ ถ้าเรียงเป็นลำดับขั้นของหิน แล้วก็จะมีหินประมาณนี้ ก็ถือว่าไม่ใช่เล่นไม่ใช่น้อย เดี๋ยวเราต้องเพิ่มก่อน หมายถึงเผาเพิ่ม ชึบ เอาสักเท่าไหร่ดี เอาสัก 4 อัน แต่เราต้องคราฟเชื้อเพลิงเพิ่มด้วย ชึบ เชื้อเพลิงใส่เข้าไป จะได้เผาดีๆ เดี๋ยวขุดทองแดง เอ้ยไม่ เดี๋ยวขุดเหล็ก ขุดทองแดงมาทำไมทองแดงมันไร้ประโยชน์ ชึบ ขุดตรงนี้ อ้าว วันที่ 8 แล้ว แสดงว่าเราลงเหมืองมาได้ระยะใหญ่เลยเนี่ย ชึบ เหล็กตรงนี้มีพอประมาณอยู่ ประมาณ 10 อัน ตอนนี้เหล็กรวมๆในตัวเราก็น่าจะคอคราฟกับไอชุดเกราะเหล็กเต็มเซตได้แล้วแหละ ชึบ เอาแล้วมันหายไปไหน อ๋อ มันมีชุดเกราะเหล็กกับชุดเกราะอันนี้ที่มีอยู่ แล้วก็เก็บตรงนี้ก่อน เก็บตรงนี้เข้าไป แล้วก็คราฟเพิ่มอีกอันหนึ่ง พอดีว่ามันน่าจะใช้งานไม่ได้พอ ได้ไม่มากพอ ขุดข้างๆนิดหนึ่ง อารมณ์มันตัดผม นี่ขนาดไม่พูดกับคนดูเขายังกดหนีไปเลยอะ แสดงว่าเราต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดไป และไม่มีเสน่ห์มากพอในการดึงดูดเขาให้อยู่กับเราต่อได้ เมื่อกี้ผมดูนะว่ามีคนดูดูอยู่ 1 คนน่ะ แต่เราไม่ทักทายเขา เขาก็ออกไป แต่พอเราทักทายคนดู คนดูก็ออกไป ควรแก้ปัญหานี้ยังไง เราควรไลฟ์สัก 5 ปีอย่างนี้เหรอ แล้วก็มีคนดูสงสารเลยพิมพ์มาคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ว่าสวัสดีครับฟู่งี้อ่ะ เราขุดไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าเริ่มหมดไฟการทำ YouTube แต่เราจะไม่เลิกทำ เพราะว่าเราอยากได้ตังค์ ใครๆก็รู้ว่าตังค์มันหายาก แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันหาไม่ได้ เราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่า จะมีคนติดตามถึง 500 คน แล้วก็จะรับงานสปอนเซอร์ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครมาจ้างก็เถอะ มีแค่ 500 คนใครจะมาจ้าง แต่อย่างน้อยก็ได้โฆษณาจาก YouTube อะนะ แบบโฆษณาที่ขึ้นขัดจังหวะคนดู รู้หรือไม่ว่าโฆษณาที่ขึ้นขัดจังหวะคนดูนั้น เป็นรายได้ที่ยูทูบเบอร์เหล่านั้นจะได้รับตังค์ไป เพราะอย่างนั้นผมแนะนำให้คุณดูโฆษณาให้จบ เพราะว่าจะทำให้ยูทูบเบอร์ได้ตังค์จาก โฆษณาที่คุณนั่งดู นั่นแหละ ตอนนี้ไลฟ์มาจะ15 นาทีอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีคนดูคนไหนพิมพ์คอมเมนต์ทักทายกับเราเลย เหมือนนั่งบ่นอยู่คนเดียว เป็นคนที่ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรอีกแล้ว นั่งอู้นั่งบ่น
พี่แทน
แบบไม่สนโลกว่า
พี่แทนเคยคิดไหม
อะไรนะ
พี่แทนเคยคิดไหมว่าถึงจะสั่งเซเว่น
ไม่ได้ยิน
เคยคิดไหมว่าจะสั่งเซเว่น
แล้วดีเคยคิดไหมว่าทำไมนันดีถึงจะต้อง มารู้ว่าเรามีตังค์แล้วนันดีถึงอยากสั่งเซเว่น ทั้งที่ก่อนหน้านี้ดีก็อยู่ได้โดยที่นันดีไม่ต้องสั่งเซเว่นอะไรทั้งนั้น แต่พอ นาดีจำได้ว่าแม่ทิ้งตังค์ไว้นาดีจึงอยากหาเหตุผลในการใช้ตังค์ให้หมด ปล่อยมันไว้เฉยๆได้ไหมนาดีทำไมนาดีรู้ว่ามีตังค์นาดีถึงอยากใช้มันให้หมด รักทำลายเงินทำลายทองอ่ะ
ปล่อยมันไว้เฉยๆก็ได้
คือใช้ซื้ออะไรที่มันจำเป็นก็ได้ แต่ว่าทำไมนาดีถึงรู้ว่ามีตังค์แล้วอยากใช้ตังค์มัน ให้หมด ค้างอีกว่า ไอ้ไลฟ์นรกนี่ก็ไลฟ์ต่อไปแบบไม่มีใครสนใจเลย
โอ้พี่แทนไม่
นาดีมันตูดมืออะ ตังก่อนหน้านี้นาดีไม่รู้ว่ามีตังค์นาดีก็ไม่เอาอะไร แต่พอนาดีรู้ว่ามีตังค์อยู่นาดีก็ มานั่งเรียกร้องขอสิทธิในการใช้ตังค์ จากการสั่งเซเว่นสุดโหดกระโดดยิง ที่เซเว่นเราก็ต้องมานั่งรอมันเอาของมาส่งให้เราอีก แล้วเรากินมัน ใช้เวลาเร็วกว่าที่เราจะมานั่งรอมันอีก นั่นดีเป็นทำ Thunder Express ด้วยไป Thunder Express นั่นน่ะ ไปโดนลุยเจียดา ชึบ ถ้าประมาณตรงนี้มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ ถ้าเราขุดโผล่ไปข้างหลังมันจะเป็นยังไงวะ
ไม่ไกลแต่
ชึบ
เราไม่
เอาค้างอีกไอเป็ดน้อยเช็ดเป็ด เฮ้ยเหมือนมันได้เหมือนมันได้ เหมือนมันดีเหมือนมัน work เอ้ยมัน work จริงว่ะ โอเค ซื้อเลยดิวนี้ จะขุดแบบนี้แหละ เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนห้องเลยตรงนี้ สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาสร้างอาณานิคมใต้เมืองใต้ดินกัน RIP พี่มิง ผมไม่รู้ว่าพี่มิงแกออกจาก map ไป แล้วแกไปทำอะไรของเขาแต่ว่าเขาไม่มาเล่นกับผมอีกเลยหลังจากไลฟ์นู้นนะ โอเคเราขุดตรงนี้เพิ่มนิดนึง สวัสดีครับ ผมอยากรู้ว่าคอมเมนต์พิมพ์ได้ไหม คุณลองพิมพ์มาสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ ตอนนี้มีคนเยี่ยมชมแวะเยี่ยมเข้ามาชมไลฟ์เรา3คนคือคุณแล้วก็อีก2คนที่เขาออกไปก่อนหน้านี้แล้ว ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ให้ผมรับรู้ตัวตนของคุณหน่อยได้ไหมครับ ว่าไลฟ์ผมสามารถคอมเมนต์ได้ พิมพ์ตัวอักษรมั่วๆมาสักตัวหนึ่งก็ได้ครับ หรือจะทักทายผมก็ได้ ผมไม่กัดคุณหรอกครับผม คือบางครั้งมันก็นะ มันก็เบื่ออยู่คนเดียวนั่งบ่นคนเดียว เนี่ยเหมือนคนบ้านั่งบ่นคนเดียวมาตอนเนี้ย18นาทีเนี่ยดูตรงเนี้ย เนี่ยนั่งบ่นคนเดียวมา18นาทีอะ อย่างน้อยก็มีคนมาทักทายผมหน่อยก็ดีนะ ดีนะ ลองคอมเมนต์ทักทายนิดหนึ่ง please bro แต่ผมสามารถแยกร่างออกมา นั่งพิมพ์อีกเครื่องหนึ่งได้ผมนั่งคุยกับตัวเองอะ ตอนนี้ก็นั่งคุยกับตัวเองเหมือนกันนะ นั่งคุยอยู่คนเดียว คงไม่ได้กดดันไปนะครับผม ก็ อย่างนี้แหละทำไปเรื่อยๆนั่งขุดหินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราได้ชุดเกราะเหล็กครบเซตมาแล้ว แล้วก็มีเหล็กเหลืออีก10อัน น่าจะคราฟเพลเหล็กได้แล้วแหละ คราฟ pickaxe เหล็กขึ้นมาชึบ โอเค pickaxe เหล็กเอาไว้ขุดพวกแร่ที่มัน เป็นแร่ที่หายาก ไม่ใช่หายากหรอกเป็นแร่ที่มันแข็งอะเข้าใจไหม แบบที่มันขุดด้วย pickaxe หินธรรมดาไม่ได้ ผมว่าผมจะขยายอาณานิคมตรงนี้ไปอีกนิดหนึ่งคือว่า จะสร้างเป็นเมืองใต้ดินมันก็ต้องขุดใช่ไหมล่ะ แล้วแบบมันต้องขุดแบบใหญ่มากๆแล้วก็ออกไปแล้วอีกหนึ่งคน เนี่ยทำไงดีอะผมคุยกับเขาแล้วเขาก็ไม่คุยกับผมอะ แล้วทีเนี้ยพอแบบว่า คุยกับเขาแล้วเขาไม่คุยกับผม เขาก็ออกไป แล้วตอนผมไม่คุยกับเขาเขาก็ไม่คุยกับผมแล้วเขาก็ดูแป๊บเดียวเขาก็ออกไป ผมควรทำยังไงดีอะ ท่านผู้ช่วยหัวคม โอ้ย จึบ เราอย่าใช้อารมณ์กับสิ่งหนึ่งอ๋อสวัสดีครับผมพี่ซุป ไม่ได้เจอกันนานเลยกับการไลฟ์สด สวัสดีครับกว่าจะเจอคนดูของเรากลับมาหลังจากที่มีคนแวะมาเยี่ยมชมมากกว่า3คน ก็พบได้ว่าเขา นั้นไม่ต้องการอะไรจากผมเลยเขามาดูผมแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไป นั่นนะ เขามาดูแบบไม่ได้คอมเมนต์อะไรเลยแต่ขอบคุณมากพี่ซุปที่ทำให้ผมรู้ว่า ไลฟ์นี้มันคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมแล้วใช่ เยี่ยมไปเลย ขอบใจหลายๆเด้อพี่ซุปเปอร์แมน
พี่แม่
ซูเปอร์วาเลนไทน์อะไรนะ
แม่
ไม่รู้ โอเค ขุดต่อ ขุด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 ไป แป๊บหนึ่งขอแวะกินน้ำแป๊บหนึ่ง เสียงเอฟเฟกต์กระจายจนถึง เราขุดตรงนี้นิดหนึ่ง ซุปมาคุยกับผมหน่อยผม แบบเหงามากเลยนั่งพูดคนเดียวอยู่ที่10 นาที เราควรเรียกเขาว่าอะไรให้ผมเรียกว่าอะไรพี่ซูปอย่างนี้เหมือนเดิมอะ ซูเปอร์แมนซูเปอร์วาเลนไทน์ ซูเปอร์มัมชัชชาหนงชาชาชาอย่างเงี้ย ไม่ใช่เราขุดต่อดีกว่า คือเหมือนผมอยากจะสร้างอาณาจักรใต้ดินแต่ตอนนี้มีแค่เล้าหนึ่งเล้า แล้วก็พื้นที่ว่างอีกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ซุปก็ไปแล้วซูเปอร์วาเลนไทน์ซูเปอร์วาเลนไทน์ไปแล้ว อะไรอยู่กับเราได้แป๊บเดียวเขาก็ไป เศร้าจุงเบย เนี่ยขนาดคนดูเก่าผมเขายังไปเลยเนี่ย ทำไงให้ผมดู พูดแล้วคนดูอยู่กับผมนานๆนะ มันน่าคิดเสียเหลือเกิน ว่าเราจะทำยังไงให้คนดูอยู่กับเราได้นานๆดีผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ปิดเสียงอยู่นะ มันแปลกแปลกเหลือเกิน คนดูไปไหนหมด เศร้านะเนี่ย ช่วงนี้ลงคลิปแล้วมันก็ไม่ขึ้นฟีดอะไรเลย ที่จะขึ้นฟีดช่วงนี้เยอะสุดก็ไอ้อันนู้นอะ ไอ้ short YouTube ที่ทำลงผมไม่รู้ว่าทำไมทำ short แล้ว คนถึงดูเยอะคนเขาสมาธิสั้นกันหรือเปล่า ทำ short ลงนะคนดูอย่างเยอะอะเขาสมาธิสั้นกันแน่เลย แหม เชื่อไหมว่าทำ short ลงคนดูอย่างเยอะอะทำคลิปลงคนดูหลักสิบอะแต่พอทำไลฟ์แบบเนี้ยแม่งแบบว่า คนดูแค่ไม่กี่สิบคนหรือไม่ก็ไม่กี่คนที่แวะเข้ามาชม แล้วถ้าไลฟ์ไม่นานก็ไม่มีใครมานั่งดูด้วย แต่ว่าตอนนี้ผม นั้นค้นพบว่ามีคุณ หนึ่งคนที่เข้ามาชมผม สวัสดีครับผมผมขอหยิบทิชชู่มาเช็ดน้ำก่อน ชึบ โอเค อ้าวไปแล้ว อะไรฟะ อยู่กับเราได้กี่สิบวินาทีเองเนี่ย ชึบ ชึบชึบ แป๊บหนึ่งทิ้งทิชชู่ก่อน ชึบ อ้าวพี่ลองเล่นมอดนี้ดู มอดอะไรครับผมแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับมิวสิกพี่ลองเล่นมอดนี้ดู Sweep N Slash โอเคได้เดี๋ยวลองเล่นดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขุดหินตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปนั่งค้นหาดูมันโหลดยังไงโหลดใน YouTube หรือโหลดใน มีแอปอะไรแนะนำในการโหลดไหมครับผม ผมอยากลองเล่นดูพอดีว่าช่วงนี้เหงาอยู่พอดีเลย สวัสดีคนดู2คนด้วย ซูปกับ มิวซิซากุระ ที่ตอนนี้พี่มิวเขาน่าจะไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าพี่มิงซากุระเขาเป็นคนเดียวกับ นี่เปล่าเขาเป็นคนเดียวกับพี่มิงที่เขา สิ้นไปแล้วเปล่า ปึ๊บตอนนี้หลุมที่พี่แกขุดไว้ผมก็ทำทางไว้เรียบร้อยละเราลองไปโหลดมอดที่เขาบอกมาดีกว่า เดี๋ยวออกมาก่อนตรงนี้ออกมาตรงนี้ก่อน โหลดยังไงครับผมบอกผมที ชึบ แต่ปกติผมโหลดมอดในแอปแบบแอปไม่ DL นี่ก็ ไปโหลดในแอปเนี่ย ไอ้ มอดเนี่ย ปลายเข้าไปแตก อ้าวเรียบร้อยคนดูเราหายหมดเลย อยู่ดีๆก็หาย ได้ไม่ตอบ อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบอยู่ดีๆก็หาย อะไร CameraFi ไม่พร้อมใช้งาน ปิด เนี่ยโชคชะตาคนเล่นตลกกับผมเลย แค่จะนั่งดูแบบ เนี่ยกลับไปย้อนดูไม่ได้แล้วย้อนดูไอเมนก่อนนะไอเมนก่อนอันเนี้ย แบบ ไม่โดนไอ้นี่ก็แบบโดนไปอีกแบบหนึ่งอะ โดนปิดคอมเมนต์จากไอ้อันนั้นอะ เดี๋ยวลองดูดิ ไลฟ์สดเราคอมเมนต์ขึ้นไหม
คอมเมนต์จาก
แอปนี้ MCDL โอเค แต่คอมเมนต์เราหายไปไหน โอ้ เรียบร้อยครับคอมเมนต์ไม่ขึ้นแชทสดคอมเมนต์ไม่ขึ้น สายย้วยสวยใหญ่ เอ้า แชทสดเมนต์ไม่ขึ้นนะเนี่ย อ่ะส่งไปคอมเมนต์แชทสดไม่ขึ้นเจริญพรญาติโยม เอาไงต่อ ข้อความทั้งหมด เรียบร้อยครับ
เล่นตลกกับผมเลย แค่จะนั่งดู
ทิ้งโอ้ยเสียงมันสะท้อนไม่เอา
ร้อยครับ
เอาไงต่อเนี่ย F G ไอ้เช็ดเป็ด ต้องลงแล้วขึ้นใหม่ปะ อ่ะยอมลงแล้วขึ้นใหม่ก็ได้